ช่วงนี้ก็มีหนังสยองขวัญที่เรียกว่าถูกยกระดับ แล้วก็เอามาเล่าเรื่องที่มันมากกว่าแค่การ สร้างความตื่นเต้นสร้างความอะไรพวกนั้นอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ถัดมาในปีนี้นะครับนั่นก็คือ Together Together เป็นหนังเรียกว่า Body Horror อย่างนั้นก็ว่าได้นะครับ ที่เกิดจากหนุ่มสาวคู่หนึ่งไปเจออะไรเข้าในป่า แล้วก็ทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยต้องมีอะไรเชื่อมกัน มีร่างกายเชื่อมกันอย่างเป็นรูปธรรม อย่างนั้นก็ว่าได้ ซึ่งมันก็เป็นหนังที่เรียกว่าเสียดสีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกกันว่า codependent ความสัมพันธ์แบบนี้มีอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าเราเคยมีความสัมพันธ์แบบนี้มาก่อน ซึ่งพี่ชอบประเด็นของเรื่องนี้มาก ๆ ถึงแม้ว่าตัวภาพรวมของหนังพี่แอบรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ มันหวือหวากว่านี้ได้ เอาง่ายๆเลยมันจะมีหนังอย่างที่ทุกคนรู้จักกันอย่าง The Substance เนี่ยมาพร้อมกับสไตล์ที่มันชัดเจนมาพร้อมกับลูกเล่น มาพร้อมกับ filmmaking อะไรที่มันน่าสนใจหวือหวา มีความเป็นสไตล์คือมีลายเส้นมีอะไรอย่างนั้นนะน้องเนื้อปะเรื่องนี้พี่แอบรู้สึกว่าตัวสไตล์ของมันค่อนข้างจะธรรมดานิดนึง ซึ่งพี่มองว่านี่คือเหตุผลหลักๆ ที่อาจจะทำให้มันไม่ได้เป็น masterpiece อะไรอย่างนั้นสำหรับพี่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่รู้สึกว่าตัวระหว่างทางนี่มันอาจจะไม่ได้ ระทึกตื่นเต้นมากเอาง่ายๆเลยมันจะมีช่วงกลางๆ เรื่องที่มันอาจจะแอบรู้สึกว่า หนังเหมือนอาจจะไม่ค่อยได้เดินไปไหนมาก แต่โดยรวมแล้วนี่ก็เป็นหนัง Body Horror ที่พี่ค่อนข้างจะชอบอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเหตุผลหลักๆเลยที่พี่ชอบเรื่องนี้ก็คือ พี่ว่ามันมี dynamic ความสัมพันธ์ของหนุ่มสาวที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ กันในโลกภาพยนตร์สักเท่าไหร่นัก คือมันมีบ้างแหละแต่มันไม่ได้เยอะมากนะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะมีความ unique ในจุดนี้นะครับ ในเรื่องนี้เขาใช้คนที่เป็นผัวเมียกันจริงๆ อย่างเดฟฟรังโกกับอลิสันบรีนะครับ มันก็เลยทำให้การแสดงอะไรพวกนี้มันดูธรรมชาตินะครับ แต่ว่าพระเอกของหนังเรื่องนี้เลยนะ พี่มองว่าพระเอกของหนังเรื่องนี้มันคือบทครับ มันคือแบบธีมของเรื่อง มันคือแบบstory ของเรื่อง มันคือความสัมพันธ์ของสองคนนี้ต้อง codependent กัน ความสัมพันธ์แบบ codependent นี่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ มันเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันตลอดเวลาจนไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ ถ้าให้พูดแบบง่ายๆนะ คือพี่ไม่ได้เก่งเรื่อง การอธิบายความสัมพันธ์มาก แต่เอาเป็นว่าพี่พยายามจะพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้แล้วกัน ตัวพระเอกเนี่ยเป็นนักดนตรีอายุ 35 แล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเขาเป็นนักดนตรีที่กำลังจะปั้นกำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังจะแบบอะไรอย่างนี้ พระเอกชื่อทิมนะครับ ส่วนตัวมิลลี่เนี่ยมิลลี่เป็นครูที่จะต้องย้ายไปทำงานอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดอะไรงั้นไปออกไปนอกเมืองอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าตัวพระเอกเนี่ยจะต้องพึ่งตัวนางเอกในการที่แบบว่ามีbackup มีอะไรเงี้ยในระหว่างที่เรากำลังไล่ล่าฝันอยู่เนี่ยเราก็ต้องมีใครสักคนที่เหมือนกับคอยมาลองอะไรเงี้ยน้องมันแอบรู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้ยังไม่ดีพอที่จะสามารถเลี้ยงครอบครัวหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไป มากกว่าการเป็นแบบเป็นแฟนกันที่แบบดูดชีวิตกันเอาง่ายๆเลยเนาะมันคือแบบคนสองคนที่แม่งดูดชีวิตกันอะส่วนตัวผู้หญิงก็จะมีความรู้สึกที่อยากเป็นที่ต้องการรู้สึกว่าขาดแฟนไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะมีความรู้สึกที่แบบแฟนจะต้องไปเล่นคอนเสิร์ตไอตัวผู้หญิงก็ไม่อยากให้ไปรู้สึกว่าไปทำไมไปอะไรเงี้ยแต่พอเขาไม่ไปมันก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมมึงไม่ไปว่ามึงไม่นึกถึงอนาคตบ้างเหรอว่าอะไรเงี้ยเนาะมันเข้าใจว่าคือถ้าเกิดมึงผ่านความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มากูซึ่งกูก็เคยนะครับกูก็เคยผ่านอะไรประมาณนี้มานะคือถ้าเกิดมึงผ่านความสัมพันธ์อะไรมาอะไรประมาณนี้มามึงจะรู้เลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับฉุดกันลงเหวอะพูดง่ายๆเลยนะมันเหมือนกับว่าฉุดกันลงเหวมันไม่มีใครไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนอ่ะมันก็เลยจะรู้สึกเหมือนกับต่างคนต่างต้องแบบติดแงกกันอยู่แบบนี้นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาก็เลยนั่นแหละเอาไอ้ความสัมพันธ์แบบนี้มาทำให้เป็นรูปธรรมก็คือเนี่ยมึงติดกันซะเลยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยนึกออกว่ามันคือความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นนะฮะระหว่างทางอ่ะพี่จะชอบความรู้สึกที่มันไม่ได้ toxic ขนาดนั้นคือเวลาที่ตัวละครมันต้องไปเจอสถานการณ์อย่างเช่นมันหลงทางในป่าแล้วตัวพระเอกก็เหมือนกับเอ้ยพยายามจะหาทางว่าเอ้ยไหนทิศเหนือทิศอะไรก็หาไม่เจออะไรเงี้ยพึ่งพาไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับแล้วมันก็ตกลงไปข้างล่างตกลงไปในถ้ำอะไรสักอย่างที่เป็นถ้ำที่เรียกว่ามันได้สิ่งแปลกปลอมจากลัทธิอะไรสักอย่างมานะครับทำให้สองคนนี้ตัวติดกันอะไรเงี้ยแต่ระหว่างทางตอนนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้มีใครหงุดหงิดใส่กันไม่ได้โมโหใส่กันคือมันอยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขกันมันไม่ได้แบบมานั่งด่ากันมานั่งเถียงกันอะไรเงี้ยทั้งสองคนก็ผ่านช่วงเวลาอะไรแบบนั้นมาได้ปัญหาของหนังเรื่องนี้มันคือ ไอความสัมพันธ์แบบ codependent เนี่ยตัวมันติดกันเกินไปเนาะปัญหาของความสัมพันธ์แบบนี้นะติดกันจนแบบว่าแต่ละคนไม่สามารถจะไปใช้ชีวิตของตัวเองได้จะมีอะไรเป็นของตัวเองได้มันคือปัญหาแบบนี้แล้วตัวนางเอกเนี่ยก็จะมีความรู้สึกแบบเขาอยากเป็นที่ต้องการเขาอยากมีอะไรกับแฟนเขาอยากได้เขาเรียกว่า validation นะครับมันคือเหมือนกับการยอมรับจากแฟนการถูกรักการอะไรแบบนั้นจากแฟนเขาจะมีความอย่างนั้นอยู่แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนแฟนเขาไม่ค่อยนั้นพี่รู้สึกคลางแคลงใจนิดนึงมันจะมีช่วงตอนที่แบบมีปัญหากับแฟนอะไรเงี้ยไอตัวนี้มันเลือกที่จะไปหาเจมี่นะครับไปหาผู้ชายคนนี้เหมือนไปพยายามไปปรึกษาอะไรเงี้ยแต่ก็ไปเหมือนกับไปพบความจริงอะไรอย่างนั้นเข้าว่ามันมีอะไรแปลกๆสักอย่างเกี่ยวกับตัวเจมี่นะครับมันจะมีรูปภาพที่เป็นเหมือนกับไอ้เหี้ยผู้ชายสองคนอยู่ในช็อตเดียวกันอะไรเงี้ยมันแปลกๆว่ะแต่พี่ชอบหนังเรื่องนี้มากที่ระหว่างทางที่มันเล่ามาเรื่อยๆเนี่ยมันค่อนข้างจะมี balance ที่ดีของการที่ไม่ได้ทำให้มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่ในทีเดียวพี่ชอบตรงนี้มากขอเน้นย้ำตรงนี้เพราะว่าหนังแบบนี้เนี่ยมันง่ายมากที่จะทำให้ความสัมพันธ์แบบนี้มันรู้สึกแย่แต่ระหว่างทางมันรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยทั้งสองคนนี้พยายามช่วยกันพยายามที่จะแบบเรารักกันเราพยายามจะไปด้วยกันเราห่างกันไม่ได้ เราแยกกันไม่ได้เราอะไรเงี้ยมันก็เลยจะมีความรู้สึกที่แบบว่า ถึงแม้ว่าเรื่องเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะตกถ้ำไม่ว่าจะตัวติดกันไม่ว่าจะแขนมันหลุบเข้าไปแล้วมันก็ช่วยกันผ่านมันไปได้จริงๆหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยสัญญานะแต่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าไอ้นี่มากแต่พี่ชอบสัญญาที่มันดูเนียนๆดีแหละอย่างเช่นการที่แขนของทั้งสองคนเนี่ยมันประกอบรวมกันนะมันจะมีอยู่ซีนนึงที่แขนมันประกอบรวมกันแล้วไอ้พระเอกมันบอกให้กินยาคลายกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยแล้วการกินยาเนี่ยมันเหมือนกับเห็นผลช้าเกินไปออกฤทธิ์ช้าเกินไปมันก็เลยทุบยาแล้วมันก็สูดเข้าไปเสพยาเข้าไปมันก็เหมือนไอ้ความสัมพันธ์สองคนเนี่ยเนาะมันอยู่ในขั้นที่เสพติดแล้วก็เลยแบบทำเป็นเสพยาให้เห็นเลยอะนึกออกว่ามันก็พี่ว่ามันก็เป็นอะไรการอุปมาอุปไมยที่มันดู poetic ดีนะครับพี่เชื่อว่ามีคนอีกเยอะแยะเลยเว้ยที่ไม่เข้าใจความสัมพันธ์แบบนี้เอาง่ายๆเลยเนาะพี่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เคยมีเพื่อนคนหนึ่งไหมที่เวลามันมีแฟนเวลามันมี อะไรของมันมีผัวแล้วมีเมียแล้วมีอะไรเงี้ยมันจะหายไปจากโลกเลยมีเยอะไหมมันจะหายไปจากโลกเลยแล้วมันก็กกนอนกกกันอยู่งั้นแหละ อยู่กันสองคนทำอะไรด้วยกันสองคนอะไรแบบนั้นกูก็เคยเป็นนะครับพี่เชื่อว่าหลายคนเป็นไอความสัมพันธ์แบบ codependent เนี่ยที่แบบว่ามันขาดกันไม่ได้ตัวติดกันอะไรงี้ซึ่งมันก็ดีนึกออกว่ามันไม่ใช่ว่าแย่แต่มันให้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งที่เป็นผลเสียของความสัมพันธ์แบบนี้ที่ทำให้คนทั้งสองคนเนี่ยติดแงกกันอยู่แบบนั้นคือถ้าเกิดคบกันแล้วพากันไปช่วยกันไปเจริญอะไรเงี้ยมันก็ดีถูกไหมครับแต่ว่ามันก็จะมีอีกหลายคนอ่ะที่พากันแล้วแม่งฉุดกันลงเหวมันไม่ได้มีอะไรก้าวหน้ามากขึ้นมันสบายใจมันสบายกายแต่นั่นแหละก็ทำให้ทั้งสองคนติดแงกกันอยู่แบบนั้นนะครับนั่นคือหนังเรื่อง Together นะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เขาพยายามจะเล่า ส่วนในเนื้อเรื่องเนี่ยพี่ก็มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งของเจมี่ที่พี่แอบชอบเหมือนกันนะครับมีซีนที่มันไอตัวนางเอกพยายามมาปรึกษาเรื่องพระเอกอะไรเงี้ยแล้วไอตัวเจมี่คือในวินาทีแรกเนี่ยเราแอบคิดอยู่แล้วว่าไอเจมี่เนี่ยน่าจะเป็นแบบพยายามจะมาแย่งเมียพระเอกหรืออะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าพี่ชอบซีนนี้มากที่มันพูดถึงเรื่องของการที่ถ้าเกิดเราเจอใครสักคนแล้วเนี่ยเราต้องอย่าทิ้งเข้าไปเราต้องอย่าอะไรเข้าไปซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับซีนที่บ่งบอกให้เห็นถึงตอนสุดท้ายที่เรามารู้ความจริงว่าไอตัวเจมี่เนี่ยคือเหมือนกับหัวหน้าลัทธิอย่างนั้นก็ว่าได้ที่ สามารถรวมร่างกับผัวมันสำเร็จแล้วตอนช่วงท้ายๆมันก็จะมีซีนที่เราไปเห็นไอตัวนักท่องเที่ยวคนก่อนหน้าที่รวมร่างกันไม่สำเร็จพี่คิดว่าน่าจะเกิดมาจากการที่มีผู้ชาย คนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงมันจะมีคู่ของผู้หญิงผมสีชมพูนะครับไอ้ผู้ชายน่าจะพยายามฆ่าตัวตายก่อนที่จะรวมร่างมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นมันก็เลยเหมือนกับรวมร่างไม่สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ตอนจบหลังจากที่เราดูมานะครับเราก็จะเห็นพระเอกกับนางเอกรวมร่างกันได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งก็เกิดจากความสมัครใจมันเกิดจากการที่เราทั้งสองคนเราคงแยกกันไม่ได้แล้วเราคงจากกันไม่ได้แล้วมันก็เลยโอบกอดโอบรัดความสัมพันธ์นี้กันไปเลยแล้วเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับมันก็ poetic ดีนะครับแต่ขอเน้นย้ำว่าความสัมพันธ์นี้พี่ไม่ได้มองว่ามันแย่ไปเลย 100% และมันก็ ดีไปเลย 100% แอบคิดเหมือนกันว่ารายต่อไปที่จะกลายมาเป็นแบบ Together อย่างเงี้ยจะเป็นพ่อแม่ของนางเอกหรือเปล่านะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นนัยยะบอกเป็นนัยยะด้วยระฆังประมาณว่าไอตัว2คนนี้เนี่ยน่าจะกลายเป็นหนึ่งในลัทธินั้นไปแล้วอะไรงี้นะครับโดยรวมเนี่ยพี่ชอบ Together ในฐานะของหนังที่มันมีเนี่ยมันพยายามจะเล่า message อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่านั่นแหละเรื่องของสไตล์เรื่องของอะไรพี่อาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดาไปสักนิดนึงนะมันอาจจะรู้สึกว่าใครกำกับก็ได้เอาจริงๆกูรู้สึกงั้นคือถ้าเกิด มีบทแบบนี้มานี่ใครให้ใครกำกับก็ได้ไม่จำเป็นต้องเขาชื่ออะไรไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับพี่ขอให้คะแนนเรื่อง Together ที่ 7.5 คะแนนนะครับ แอบมีซีนที่น่ากลัวน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับอย่างซีนตอนเริ่มเรื่องเลยที่แม่ของพระเอกอะไรงั้นนะครับที่นั่งอยู่ข้างศพอะไรงี้ที่นอนอยู่ข้างศพอะไรงั้นแล้วก็มันจะมีบทพูดถึงเรื่องของกลิ่นเหม็นที่ดมไปนานๆแล้วมันก็คงชินไปเองอะไรงั้นก็ดีเหมือนกันนะบทอันนั้นนะครับ ซึ่งซีนนั้นแม่งน่ากลัว คลาสสิกนะที่แบบว่ามีผีโผล่มาใต้ผ้าห่มอะไรแม่งแล้วก็น่ากลัวกูดุ้งมากนะครับกับซีนตอนที่พระเอกกับนางเอกเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วมันก็รู้สึกหายใจไปพร้อมกับถ้ำนะครับคือเป็นหนึ่งเดียวกับถ้ำแล้วเห็นนางเอกกำลังนอนแคกๆๆอยู่อะไรอย่างนี้ซีนนั้นก็น่ากลัวดีนะครับหรือว่าซีนตอนที่พระเอกกำลังนั่งเล่นคอมอยู่หา search หาข้อมูลในคอมแล้วตัวนางเอกแม่งลอยมาติดอยู่ ที่ประตูอะไรอย่างนี้นะครับนั่นก็สนุกดีน่ากลัวดีใช่แล้วก็เรื่อง Together เนี่ยมันก็จะมีเรื่องนึงนะครับที่มีดราม่าอยู่สักพักหนึ่งอยู่สักปีก่อนซึ่งเงียบไปแล้วช่วงนี้เงียบไปนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยถูกดราม่าประมาณว่าไปลอกเลียนหรือไปก๊อปปี้บทของหนังเรื่อง A Better Half มานะครับซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยก็อยู่ในจุดที่แบบใช้เพลงเพลงเดียวกัน story แบบเดียวกันบทพูดเดียวกันหรืออะไรแบบพวกนั้นนะครับแต่ตอนนี้มันเงียบไปแล้วซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่เดาว่าน่าจะมีการตกลงกันเบื้องหลังแล้วมันลงตัวแล้วมันก็เลยเงียบไปหรือสักอย่างหรือไม่ก็รอให้หนังกูฉายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดราม่ากับกูอีกทีหรืออะไรแบบนั้นนะครับซึ่งมันเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิดดราม่ากันตอนนี้หนังกูฉายแล้วเดี๋ยวคนไม่ไปดูนึกออกไหมเนาะมันไอเรื่องเบื้องหลังอะไรพวกนี้เรื่องการตลาดอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เราไม่มีฟันรู้เรารู้ยากนะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครถูกใครผิดก็ขอให้คนนั้นได้รับความยุติธรรมไปแล้วกันนะครับรอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหนังเรื่องนี้นะครับใครสนใจเรื่องข่าวอะไรพวกนี้ก็ลองไป search ดูได้นะครับพี่จะคงไม่พูดอะไรมากแล้วเพราะว่าพี่เคยพูดไปเยอะแล้วนะนั่นแหละครับใครรู้สึกไงกับเรื่อง Together บ้างคิดว่ารอบฉายอาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ลองไปดูกันแล้วกันถ้ามีโอกาสนะครับขอขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับขอขอบคุณทุกคนมากนะที่สนับสนุนช่องสายลับมาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ